อดีตนางเอกโชว์ท้องใหญ่สวยเฟี้ยวสมฐานะมาดามหมื่นล้าน เข้าสู่ไตรมาสสุดท้ายแล้วสำหรับอดีตนางเอกดังบีมาติกาที่ตอนนี้กำลังตั้งท้องทายาทคนที่สองให้กับตระกูลจุลางกูล หลังใช้วิธีกระตุ้นไข่มานานถึง สิบเอ็ด ครั้ง ส่วนจะได้ลูกสาวหรือลูกชายนั้นยังไม่มีการเปิดเผยนะคะ มารอลุ้นดูกันในวันที่น้องลืมตาดูโลก ทั้งนี้แม่บีเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าเมื่อช่วงเดือนเมษารู้แล้วแต่ยังไม่อยากบอกอยากให้ทุกคนลุ้น เป็นเพศที่อยากได้อยู่แล้ว และลูกคนที่สองก็ตั้งใจมาตลอดว่าอยากมีลูกสาวนั่นเองขณะที่ล่าสุดแม่บีได้โพสต์ภาพอวดท้องโตใกล้คลอด พร้อมแคปชั่นบอกว่าสุขสันต์วันแม่ คาดว่าอีกไม่นานเกินรอทายาทจุลางกูลก็เตรียมที่จะออกมาทักทายผู้คนแล้วค่ะค่ะท่านผู้ชมคะในที่สุดแม่บีมาติกาเธอก็ได้เฉลยไปแล้วนะคะว่าเธอตั้งใจอยากจะให้ลูกคนที่สองนั้นเป็นลูกสาวนั่นเองค่ะชื่อว่าลูกคนที่สองที่จะคลอดมาเร็วๆนี้น่าจะเป็นลูกผู้หญิงอย่างแน่นอนค่ะและแม่บีมาติกาเองก็หน้าตามีน้ำมีนวลนะคะอย่างโบราณท่านบอกว่าถ้าเรากำลังอุ้มท้องอยู่นั้น ถ้าหน้าตาผิวพรรณเราออกสีคล้ำนะคะเราจะได้ลูกผู้ชายแต่ถ้าหน้าตาของเราอิ่มน้ำมีน้ำมีนวลนั่นก็คือว่าเราจะได้ลูกผู้หญิงแต่สำหรับแม่บีนะคะดูเธอมีน้ำมีนวลหน้าตาสวยสะพรั่งมากเชื่อว่าเธอได้ลูกผู้หญิงอย่างแน่นอนค่ะอย่างไรก็ตามอย่างที่เธอบอกนะคะอยากให้ทุกคนรอและลุ้นดูกันนะคะ